ขอขอบคุณครับแปลจากเพจน้องแม็กแปลมังงะกันด้วยครับ ฉันต้องขออภัยที่ไปดูถูกนายด้วยนะ ดูเหมือนว่าพลังของสหายจะไม่ได้ด้อยไปกว่าฉันเลยนะ เหมือนจะมีพวกจอมยุทธไม่ทราบสำนักประมาณ5อันดับในเมืองนี้โชคดีที่ได้เจอกับนาย ถ้าเราอยู่ด้วยกันเราต้องฆ่าอสูรพวกนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่ว่ามันตายไปแล้วหรอ นี่นายอย่าประมาทล่ะอสูรที่ฟื้นฟูตัวมันเองได้แบบนี้น่าข้าไม่ตายง่ายๆหรอกนะ ถ้าจะให้พูดจริงๆก็คือจำเป็นต้องมีเซียนอย่างน้อย4คนถึงจะเอามันลงได้ ถ้าพวกเราช่วยกันแล้วก็อาจจะพอกำจัดมันได้อยู่ ซึ่งปัญหาในตอนนี้ก็คือร่างกายของฉันมันเริ่มถึงขีดจำกัดแล้วเนี่ยสิ เราจะต้องรับการโจมตีมันรอบหน้าไม่งั้นเรานี่แหละจะเป็นเหยื่อมันซะเอง ฉันเข้าใจที่นายจะสื่อนะฉันอาจจะประมาทไปหน่อยฉันเห็นด้วยกับนายที่ว่า เยี่ยมเลยงั้นนายก็มาโจมตีกับฉัน เราจะต้องโจมตีตอนที่มันกำลังฟื้นตัวนั่นแหละเป็นการโจมตีที่แรงที่สุด เรามีเวลาเตรียมตัวแค่5วินาทีเท่านั้น โจมตีพันจิตภาพ เวลาในการเตรียมตัว แล้วนี่ฉันจะต้องเตรียมตัวอะไรต้องมีท่าด้วยเหรอ น่าอายวะงั้นเอายืนเฉยๆก็พอ5วินาทีผ่านไป20วินาทีผ่านไป หลังจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมา เหมือนว่ามันจะไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วนะจะต้องรอต่ออีกไหมเนี่ย เฮ้ยเป็นไรไหมเนี่ยจู่ๆก็อ้วกออกมาเป็นเลือด ไม่เป็นไรก็แค่รักษาสมดุลในร่างกาย ไม่ต้องห่วง พักสักเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายแล้ว ให้ตายสิ ชายคนนี้เขาโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว เพียงแค่ครั้งเดียว เขา ไม่ได้ทำอะไรเลย เอาแต่กินกินกิน นี่เขา มีพลังขนาดนี้ได้ยังไงกัน หรือว่า เขา จะแข็งแกร่งกว่าเรา มาตั้งแต่แรกแล้ว แม่งเอ้ย ไม่คิดมาก่อนเลย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผลข้างเคียงจากการโจมตีผ่านจิตภาพ พลังฉีในร่างกายมันหายหมดแล้ว อย่า มาหายเรายังไม่อยากตาย ชะเฮ้ยมันเกิดบ้าอะไรขึ้นฟะเนี่ยตอนแรกก็ยังคุยได้อยู่ปกติอยู่เลยแล้วไงจู่ๆถึงระเบิดขึ้นอย่างนั้นได้เล่า เฮ้ยไม่มีแม้แต่สักเศษเถ้าธุลีเลย อ๋ออย่าบอกนะว่าเป็นการโจมตีอสูรเหรอไม่สิมันกระทันหันเกินไปไหมไม่เห็นจะรู้สึกตัวเลยว่ามันกำลังจะโจมตี เราประเมินค่ามาต่ำเกินไปมันฉวยโอกาสทำไปแกล้งตายแล้วหนีไปงั้นเหรอ
เอ๊ะแปลกจังเจ้าเสือมันยังไม่ทันฟื้นเลยไงทำไมไปเมื่อจันถึงได้ระเบิดตัวเองไปเสียแล้วล่ะ
ไอ้พวกที่ด่าเทพโม่หายไปไหนแล้วว่าออกมาดิจู่ๆก็หมากันซะงั้นเลย
เทโปมันโคตรเท่เลยว่าเขาฆ่าอสูรตายในหมัดเดียวโอ้โห
เชียร์ดูคิดเอาไว้เลยเชียวว่าเขาจะต้องรอจังหวะเรื่องที่อสูรก็ไปเมืองจันบาดเจ็บแล้วค่อยเข้ามาร่วมวงในการต่อสู้เนี่ยนะอายบ้างไหม
อะไรวะโหไปติกไปเบื้องจันเหรอวะฮะลูกพี่ตายหาไปแล้วด้วยต้องการอะไร
ที่จริงนี่มันเกินคาดมากจริงๆ คนที่ท่านจีบอกว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่กลับมีแรงมหาศาล ส่วนคนมากความสามารถอย่างไปเมืองจันทร์กับตัวระเบิดตายท่านจีคิดว่าอย่างไงคะ ฉันเสียใจด้วยกับการตายของไปเมืองจันทร์เป็นเพราะว่าเขาใช้เทคนิคที่เกินตัวไปนิดหนึ่ง ร่างกายของเขาก็เลยระเบิดอย่างที่เห็น ส่วนทางฉูโม่นั้น มันทำให้ฉันนึกถึงจอมยุทธจากสำนักสำนักหนึ่งนะ สำนักแห่งการอดกลั้นเป็นสำนักที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณที่ได้จำลองอสูรขึ้นมา หลักในการฝึกของสำนักก็คือการหาตัวตนระหว่างสวรรค์และโลกระหว่างการต่อสู้จะใช้พลังเป็นแกนหลักและใช้พลังเป็นตัวเชื่อมระหว่างโลกและสวรรค์เพื่อสำแดงพลังทำลายล้างข้ามร่างกาย สำหรับนักอดกลั้นเขาจะจำลองการฝึกอสูรเพื่อกันพลังจากร่างกายแล้วเปลี่ยนเป็นพลังกายภาพเพื่อให้ออกแรงได้โดยร่างกายยังรับไหว มีเพียงผู้เดียวที่ใช้พลังที่แท้จริงโดยไม่ปล่อยพลังฉีออกมาแม้แต่นิดเดียว ฉันคิดว่าชูโม่อาจจะออกมาจากสำนักอดกลั้นในตั้งแต่สมัยโบราณ ตอนช่วงเริ่มออกอากาศเขาได้รับรางวัลใหญ่มากนั่นอาจจะอธิบายได้ว่าพลังของเขานั้นมาจากไหน บอกเลยว่าเนี่ยสำนักอดกลั้นเนี่ยนะฆ่าอสูร300 ปีได้ทันที ชูโม่นี่นายแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ
ผอ.ชูครับไหนบอกว่าจะเรียกเซียนมาฆ่าเขาเมื่อไหร่ก็ได้ไงล่ะครับ มันก็แค่สำนักอดกลั้นที่ไม่ได้มีพลังหาเหวอะไรจะกลัวอะไรล่ะครับ
ไอ้โง่ที่จะได้รับพลังถึง 1,000 ปีก็เถอะ นี่แกไม่ได้จำที่ท่านจีพูดได้ไงว่าโลกใบนี้น่ะขาดพลังฉีเสียงที่เก่งที่สุดก็มีพลังอสูรสูงสุดแค่ 1,000 ปี แต่ว่าตอนนี้ชูโม่น่ะมันฆ่าอสูร300 ปีได้ เสียงที่ฉันจะเรียกมาสู้เขาน่ะมันสู้ไม่ได้หรอกนะ
ผอ.ชูครับใจเย็นๆก่อนครับเดี๋ยวแม่งก็เป็นลมตายหาดีครับ ทุกครั้งที่มีปัญหาที่แก้ไม่ได้คุณก็เป็นคนแก้ปัญหาเองไม่ใช่เหรอครับและแน่นอนว่าครั้งนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ
เฮ้ยที่พูดมามันก็จริงแต่สถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่ค่อยแน่ใจนักเขาคือนายน้อยลำดับที่3ของตระกูลลีลีฮั่นหลิงเขาเป็นคนเริ่มโปรเจกต์สวนสนุกเกิดเรื่องแบบนี้กับเขาไม่มีทางที่เขาจะแบกรับหรอกนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฉุดลีฮั่นหลิงลงมากับเราเพื่อให้เขาคอยสนับสนุนเราเราจะต้องยื้อเวลาไว้ให้นานที่สุด เดี๋ยวนายจะได้รับหน้าที่ที่สำคัญมากๆฉันอยากจะให้นายไปที่โรงพยาบาลแล้วลักพาตัวพี่สาวของชูโม่มาซะเธอเป็นตัวประกันที่สำคัญ
รับทราบครับผอ.ฉูผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
ดีแล้วก็บอกให้เพื่อนร่วมงานของนายออกไปจากบริษัทแล้วพักผ่อนกันได้แล้ว
อะไรนะครับ คือว่าผอ.ชูผมกำลังจะบอกว่าบริการของบริษัทเรานั้นอ่อนแอลงมากแล้วผมจะต้องการกำลังเสริม
นี่อย่ากังวลไปเลยไม่ใช่ว่าฉันไม่สนใจอะไรอีกแล้วฉันก็แค่ไม่อยากให้พวกนายมาตายเพียงเพราะจอมยุทธอะไรนั่น ฉันน่ะเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วตั้งแต่ก่อนที่ฉันยังเป็นแค่กุยข้างถนน ทุกก้าวที่ฉันเดินเลือดกันไหลเต็มไปหมดฉันกลัวว่าจะได้ถูกส่งไปนรกซะแล้วตอนนั้นฉันคิดเพียงแค่ว่าจะปรับปรุงตัว เพราะอย่างนั้นแหละฉันจึงไม่มีวันยอมแพ้อะไรง่ายๆก่อนที่ฉันจะได้ลงนรกฉันอยากจะไปอยู่บนจุดที่สูงที่สุดแล้วมองคนอื่นจากข้างบนเสียก่อน อยู่ทงวิ่ง ตาย ตายทุกคนตายหมดกันหมดสหายของเราตายหมดแล้ว ไม่ต้องเสียเหงื่อโคตรอสูรเพื่อ up level เราสามารถปกป้องโลกใบนี้เอาไว้นี่มันหลอกลวงกันชัดๆฉันไม่น่าเชื่อคำพูดของไอ้บ้าพวกนั้นมาเป็นผู้กอบกู้เลยพอเราพอแล้วละเมื่อไหร่ที่ฝันร้ายนี้จะจบลง เราคงได้แต่แอบจนกว่าภารกิจจะจบลงตราบใดก็ตามที่เรายังมีชีวิตรอด หือ อยู่ถงเหรอ เอ๊ะนายคนธรรมดาที่โผล่มาตอนเริ่มนี่ ไอ้เวรนี่นายยังรอดอยู่เหรอ อะโทษทีโทษทีฉันไม่ได้ด่านายนะอย่าเพิ่งโกรธกันละ ฉันก็แค่ไม่เชื่อว่านายยังจะรอดอยู่ได้น่ะฮะใช่ไงก็เพราะที่นี่มันเต็มไปด้วยอสูรสุดโหดคงยากที่จะรอด ฉันคงโชคดีพอที่จะรอดแหละมั้งฉันซึ้งใจจริงๆนะที่เธอเอาดาบมาให้ฉันแต่ว่าขอโทษนะมันหักไปแล้วละ แล้วว่าแต่เพื่อนๆของเธอล่ะ พวกเขาตายหมดแล้ว ในการสานฝันของพวกเขาเพื่อเป็นตัวเอกของผู้กอบกู้โลกใบนี้สำหรับพวกเราจอมยุทธที่มาจากสำนักที่ไม่มีใครรู้จักนั้นเราแทบไม่มีหวังอะไรเลย ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกับจอมยุทธที่มาจากสำนักเอกได้เลย ต่อหน้าพวกสัตว์อสูรเรามันก็แค่อาหารสัตว์ ก็จริงอย่างที่เธอว่าพลังของพวกอสูรนั้นมันแข็งแกร่งมาก เมื่อไม่นานมานี้มีเซียนถูกระเบิดโดยไม่เห็นแม้แต่เศษเถ้าธุลีต่อหน้าฉันเลย ฉันนั้นไม่ทันสังเกตเห็นการโจมตีของมันเลยด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่เพราะการเสียสละของเขาฉันเกรงว่าคนที่ตายก็อาจจะเป็นฉันนี่แหละ เรื่องนั้น งั้นนายตามฉันมาเป็นไงล่ะ เราไปหาที่ซ่อนตัวแล้วรอให้คนเก่งๆสู้กับตัวบอส จากนั้นค่อยก้าวกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง ถ้าไม่ได้อันตรายอะไรมากนัก ฉันอยากจะปกป้องนายเอง ฮะ ผู้หญิงคนนั้นเขาว่าไงนะ จะปกป้องเทพเจ้าโมเนี่ยนะ
เฮ้เฮ้เธอน่าใช้สมองหน่อยคนที่อยู่ตรงหน้าเธอนั่นแหละเก่งที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่าชูโมยังไม่รู้ตัวอีกว่าไปว่าจะตายเพราะเขาระเบิดตัวเองนะฮ่าฮ่า
เลยสาระเทพโมเขาระวังตัวสุดๆแล้ว เขาก็แค่ไว้หน้าเมืองจันทร์เฉยๆนั่นแหละ เขาไม่อยากซ้ำคนตายหรอก
ฮ่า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 
นี่นายอยู่ใกล้ๆฉันเอาไว้นะ ที่นี่น่าจะปลอดภัยกว่า แต่ฉันเหมือนจะได้ยินเสียงอะไรแถวๆนี้นะ ฮะ เสียงงั้นเหรอ เอ๊ะ